ข่าวด่วนเจาะพื้นที่เฝ้าระวัง ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้ง 70 จังหวัดเฝ้าระวัง อุณหภูมิลด น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขัง คลื่นลมแรงภาคใต้ ด้านอุตุประกาศเตือนฉบับที่ 9 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้อาจารย์จะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่เฝ้าระวังลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ แนวโน้มฝนและสภาพอากาศ ประกาศจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของประกาศจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ออกมาประกาศแจ้งเตือน 70 จังหวัดเฝ้าระวังอุณหภูมิลด และน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ 10-13 มกราคม 68 เร่งประสานพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือ ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยนายภาสกร บุญยลักษณ์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยว่า กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 1 ถึงฉบับที่ 9 ซึ่งแจ้งเตือนในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุม ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิลด 5-7 องศา ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิลด 4-6 องศา และเฝ้าระวังคลื่นลมแรงบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทย คลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร โดยจะต้องเฝ้าระวัง 12-13 มกราคมนี้นะครับ โดยพื้นที่เฝ้าระวังอุณหภูมิลดลง ตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ส่วนพื้นที่เฝ้าระวัง สถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขัง ภาคใต้จำนวน 6 จังหวัด ได้แก่นครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ท่าศาลา และอำเภอลานสกา พัทลุงอำเภอป่าบอน ศรีนครินทร์และกงหลา สงขลาอำเภอระโนด ควนเนียง จะนะ นาทวี สะเดา และสะบ้าย้อย ปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานี ไม้แก่น กระเพาะ ยะรัง สายบุรี ยะริง ทุ่งยางแดง ปานาเระ หนองจิก และอำเภอมายอ ยะลาอำเภอเมืองยะลา กรงปีนัง ทานโต บันนังสตา ยะหา และอำเภอรามัน นราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาส บาเจาะ ศรีสาคร เจาะไอร้อง ยี่งอ ระแงะ รือเสาะ จะแนะ สุไหโกรก สุไหปาดี และอำเภอตากใบ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์คลื่นลมแรงภาคใต้ 7 จังหวัด ได้แก่ประจวบคีรีขันธ์ทุกอำเภอ ชุมพรอำเภอเมืองชุมพร ปะทิว สวี ทุ่งตะโก หลังสวน และอำเภอละแม สุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ไชยา ท่าชนะ ท่าช้าง พุนพิน ดอนสัก กาญจนดิษฐ์ เกาะสมุยและเกาะพะงัน นครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ขนอม สิชล ท่าศาลา ปากพนัง และหัวไทร สงขลาอำเภอเมืองสงขลา ระโนด กระแสสิน สทิงพระ สิงหนคร จะนะ และเทพา ปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานี หนองจิก ยะริง ปะนาเระ สายบุรี และไม้แก่น นราธิวาส อำเภอเมืองนราธิวาส และตากใบ ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงออกประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์ เพื่อให้พิจารณาแจ้งเตือนภัย ให้เหมาะสมในแต่ละสภาพของพื้นที่ รวมถึงเฝ้าระวังในด้านของอุณหภูมิลดลง และขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำจากทางราชการอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนอากาศหนาวเย็นประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน กระทบจนถึง 13 มกราคมนี้ เป็นฉบับที่ 7 ซึ่ง 12-13 มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ทำให้อุณหภูมิลดลงกับจะมีลมแรง ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิลดลง 5-7 องศา ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิลดลง 4-6 องศา ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของภาค และคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันกำลังแรง อ่าวไทยคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร อันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือขอให้ระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน เรือเล็กอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงในวันพรุ่งนี้ 13 มกราคม 2568 ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นแล้ว ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยังออกประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังคลื่นลมแรง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 12-13 มกราคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศา โดยต่ำสุด 11-15 องศาและสูงสุด 26-30 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 3-9 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศา โดยต่ำสุด 7-14 องศาและสูงสุด 25-29 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นและจะมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศา โดยต่ำสุด 16-18 องศาและสูงสุด 28-30 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศา โดยต่ำสุด 17-21 องศาและสูงสุด 29-32 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศา โดยต่ำสุด 17-18 องศาและสูงสุด 30-32 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา ส่วนตอนล่างของภาคจะมีฝนร้อยละ 30 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศา และสูงสุด 29-33 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ต่อไปนี้จะพาไปดูพื้นที่เสี่ยงลมกระโชกแรง 12 มกราคม คาดว่ายังคงมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ แต่ในด้านของความแรงของลมก็จะลดลงบ้าง จากที่เมื่อวานนี้อยู่ที่ 79-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะลดลงเหลือประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนพื้นที่ลมกระโชกแรงโดยส่วนใหญ่ จากที่กระโชกแรงเกือบทั้งภาคอีสาน ก็จะกระโชกแรงลดความแรงลงนะครับ ลงมาที่อีสานทางตอนกลางถึงตอนล่าง ตั้งแต่มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดตาก และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทุกจังหวัด ก็ต้องเฝ้าระวังคลื่นลมแรงเช่นกันนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ 13 มกราคม ที่ได้ของลมกระโชกแรงก็จะลดความแรงลงอีกนะครับ จาก 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในวันนี้ ก็จะเหลือ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในวันพรุ่งนี้นะครับ และหลังจากนั้น 14 มกราคม ลมจะหมดแล้วนะครับ และ 15 มกราคม ลมกระโชกแรงจะมาอีกครั้ง จนถึงในช่วงวันที่ 17 มกราคม หลังจากนั้น 18 มกราคมเป็นต้นไป ลมกระโชกแรงหมดแล้วนะครับ และจะเหลือไว้เฉพาะอากาศเย็น อากาศหนาว ซึ่งจะเหลือไว้เฉพาะอากาศเย็นเป็นส่วนใหญ่ อากาศหนาวก็จะได้สัมผัสพอมีได้บางพื้นที่ของภาคเหนืออีสานทางตอนบนๆหน่อยนะครับ หลังจากในช่วงวันที่ 20 มกราคมเป็นต้นไป คือ 21 มกราคมถึง 25 มกราคม อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นในทุกภาคนะครับ ขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ